สวัสดีนะครับ วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมนะครับ มาที่วัดสะพานหินหรือวัดสะพานหินนะครับ
ตะพานหินนะครับ อยู่ความสูงนะครับ ประมาณ200 เมตรนะครับ ตามประวัตินี่
ความสูงจากเนินเขา 200 เมตร
ตามประวัติว่ายังไงมั่งว่าพ่อขุนรามคำแหงต้องมาสักการะนะนั่งช้างมา
ขึ้น นั่งช้างมาสักการะวัดนี้นะครับ
ทุกปี
ทุกปีทางเดินเป็น หินชนวน
สวยมาก
ความยาวประมาณ300 เมตรนะครับ
สวยมากครับสวยมากเห็นไหมครับ
เป็นทางเดินนะครับ หินชนวน
คือบางท่านนะครับเปิดเฉพาะ Google ดูนะครับไม่สัมผัส ของจริงเนี่ยจะไม่รู้เลยว่างดงามแค่ไหนนะครับ
เรา
เมืองสุโขทัยนะครับมีดีนะครับมีของดีมากๆนะครับ
บางท่านอาจจะไม่เคยมานะครับอยู่สุโขทัยก็ยังไม่เคยมานะ
ผมก็ถือว่าเป็นครั้งแรกนะครับที่มีโอกาสได้มานะครับ ก็ถือว่าเป็นบุญวาสนานะครับได้เดินขึ้นมานะครับ
เดี๋ยวเราจะไปชม พระอัฐารสด้านบนนะครับสูงประมาณ12 เมตรครึ่งประมาณ12 เมตรครึ่งนะ
โอเคครับ ตอนนี้ ผมก็ เดินขึ้นมาถึงแล้วนะครับ ผมอาจจะมาช้ากว่าทางทีมงานนะครับเพราะว่าผมตัวใหญ่กว่าเขานะครับ
นี่พระ
ถึงแล้วนะครับ ความสูงเท่าไหร่นะ
12 เมตร 50
2.50 เมตรนะครับสวยมากนะครับเป็นผ้ายืนประทานพรนะครับ
หรือเรียกว่าพระอาถารส
พัทอัฏฐารสนะครับสวยมากนะครับ
วัดนี้ดู วิวด้านนี้ครับ
แล้วก็ดูวิวนะครับ
นี่ครับดูวิวด้านนี้นะท่านที่ไม่เคยมานะครับจะเห็นในเมืองเก่าสุโขทัยเลยนะครับดูสิ
โอ้โหทั้งเมืองเก่านะครับนี่
สวยมากสวยมาก
สวยมากครับ
ดูด้านล่างที่เราขึ้นมา ดูด้านล่างที่เราขึ้นมาเห็นไหมครับ
นี่ครับด้านล่างขึ้นมาสูงไหมครับ
โอ้สวยนะ ถ้ามาช่วงเย็นๆหน่อย
สวยมากนะครับใจผมสั่นเลยนะครับอันนี้
<laughs> กินกาแฟ
ใจสั่นนะครับ
ดิบหรือเปล่า
กาแฟดิดด้วย
<laughs> นี่
ทางสูงชันด้วยนะครับ
เรามาไหว้อีกวัดหนึ่งนะวัดสำคัญ
วัดสำคัญนะครับวัดสำคัญของสุโขทัยนะครับ
นี่
วัดตะพานหินหรือว่าวัดสะพานหินนะครับ
แล้วก็ดับไฟให้เขาด้วยนะ
วันนี้เรามาสักการะนะครับ ทีมงานก็ ทำการจุดธูปเทียนนะครับ
ธูปหอม
ขึ้นมาธูปหอมนะครับได้กลิ่นหอมของ ที่นี่ครับมันรู้สึกแปลกๆนะครับรู้สึกดีครับรู้สึกได้มา ถึง ยุคสุโขทัยโบราณโบราณเลยนะครับนี่
แล้วก็อยู่ในนี้นะ นี่กรมศิลปากรมีเขียนด้วยนะ
เดี๋ ยวผมถ่ายบันทึกวิดีโอเสร็จผมก็จะนั่งสมาธิกันคนละ1 นาทีนะครับ
2499นะนี่
นะครับนี่
วัดสะพานหินกรมศิลป์บุคคลบูรณะ
นะครับกรมศิลป์เข้ามาบูรณะเมื่อปีพ.ศ. นะครับ
499
2499 นะครับนี่นะครับโอเคนะครับ
วัดนั้นสวยนะอาถารส
สวยมากนะครับสวยมากนะท่านที่ไม่เคยมานะครับ
ใหญ่มาก
ลองแวะมานะครับ
อย่าพลาดห้ามพลาดเด็ดขาดนะ
ห้ามพลาดห้ามพลาดโอเคนะครับ ทางทีมงานขอจบการบันทึกวิดีโอนะครับ สวัสดีครับ